ตามสบายไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องช่วยเลยครับ โอเคนะครับ เริ่มมีแรงต้านขึ้นระดับนี้แล้ว
เริ่มตึงแล้วอาจารย์
ถูกต้องอาจารย์ก็รู้สึกแล้ว
เริ่มมัน
รู้สึก feel แรงต้านเขาสู้เราแล้วเขาไม่เยอะไม่
เริ่มตึง
นี่ขนาดเขาบอกว่ายังไม่มีอะไรอย่างนี้
อยากให้เรา ไม่มีอะไรนี่แค่ 4-5 องศาเองเห็นไหม
เริ่ม
เห็นไหมทุกคนมีหมดครับเพราะเรายืนเดิน นะครับเรายืนเดินกล้ามเนื้อพวกนี้ต้อง
เนี่ยมาถึงหลังแล้ว
ตึงแล้วนะครับ
ตรงนี้เลย
ไปถึงนั่นเลย
ลองหลับตาดูนะว่าถึงไหนแล้วตึงไปถึงหลังแล้ว
เส้นยึด จ้ะ
อืม
ตรงนี้ละตรง
ประมาณสัก10 นาทีหนูกดปิดให้อาจารย์มองเห็น
หลังเข่า ปิดตัวไหน
ไปถึงไหนครับ
ปุ่มแดงโอเคค่ะ
ถึงหลังขาแล้วตรงนี้ตึงมากเลย
ตึงมาก
แล้วตัว record มันจะหายไปตัว REC อ่ะมันจะ
เห็นไหม ปล่อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพอสัก 2-3 ครั้งก็จะเริ่ม
10 นาทีก็ได้ค่ะตอนที่เริ่มอาจารย์ได้
โอ้ตึง
เขามองเห็น
ตรงนี้
ค่ะมองเห็นค่ะอาจารย์
ครับ
ประมาณ
ค่ะ55เพิ่งนาทีเดียว
เห็นไหมตึงไหมล่ะ
ตรงนี้เจ็บมากเลย
เจ็บมากเลยเห็นไหมเหมือนกันนะ
ค่ะ
เหมือนกัน
นี่คือมัด hamstring นี่เป็นปัญหามากคนไข้โรคสะโพกโรคขาต้อง test ท่านี้
อืม
แล้วเราแค่ยืดแค่นี้ค้างไว้โอเค1 2
เนี่ยเฉพาะตรงนี้ตึงแบบ
ตึงมากเลย
เออ
อันนี้จะได้ยืด hamstring กับ gluteus เยอะกับกล้ามเนื้อก้น ก็ปล่อยให้เลือด flow ตอนยกนี่มีข้อดีอย่างนึงขณะที่เรายกเนี่ยกล้ามเนื้อเกร็งตัวเส้นเลือดที่อยู่ตรงเนี้ยที่วิ่งมาขาเนี่ยจะถูกรัดด้วยกล้ามเนื้อ
ค่ะ
จะเหมือนถูกกักเหมือนเปิดประตูลม
อ๋อ
นะครับสองเลือดมันจะต้องพุ่งขึ้นที่สูงมันจะช้าลงมันก็เหมือนถูกอัดเลือดเอาไว้ พอเรายกค้างไว้ พอเราปล่อยปั๊บมันจะร้อนวูบลงมาถูกไหม
อืมใช่เออ
นี่คือการเปิดประตูลมอีกแบบหนึ่ง
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องไปกด
ไปกดจ้ะ
นะเพราะกลไกของเวลาเรายกเนี่ยมัน เลือดมันโอ้ยขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวมันก็อั้นไว้พอเราปล่อยปุ๊บก็เหมือนน้ำลงจากภูเขาฟูดลงมาเห็นไหมรู้สึกใช่ไหม
รู้สึกจ้ะ
แล้วจะรู้สึกโลกเบาขึ้น เอาใหม่นะอันนี้แรงต้านลดลงแล้วเห็นไหมยกได้เพิ่มมากขึ้นแล้ว
อืม
เนี่ย เราจะทดสอบทฤษฎีนี้ให้ดู นี่เบาเห็นไหมเกือบ
เรา
อืม
90แล้ว
ตอนไม่ตึงแล้วตรง
เช้าเราไม่ได้ออก
เห็นไหม
ไม่ตึงแล้ว
กำลังกายไม่มีเสา
ใช่เพราะฉะนั้นการหัวใจออกกำลังกายเป็นเรื่อง ที่สำคัญมากๆเห็นไหมเกือบ90แล้วใช่ไหม
ไม่มี
ค่ะ
ความตึงอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณเจ็บปวด
แต่ตึงตรงเนี้ยมากๆอาจารย์
ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ
รวม6แล้วเนี่ย
โอเค6ยังพอทนได้ปล่อยนะปล่อยช้าๆไปไหมวูบไหม
วูบ ออกสตรีนโอ้ย
เห็นไหม
ออก
ไม่ใช่ออกปลายตีน
ไปตีเลย
ออก ออก
โอเค
เข้าเว็บไซต์
เป็นลาวแหม่บอกออกแล้วทั้งสุนตีนสิแต่คนลาวเนาะ
โอ้ลาวลาวจ้า
โอเค
เออ
เดินเป็นคนจังหวัดไหนคะจังหวัดไหน
ออกสตรีน ฮะ
ขอนแก่นเลย
โอเคแกนโอเคนี่
ขอนแก่นจ้ะ
อันนี้เริ่ม
ออกส้นตีน
เห็นไหมตอนนี้ไปถึงนี่แล้วเกือบ90
มือ
ค่ะ
แล้ว
มือวันศุกร์เลยสิไปขอนแก่นวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์
แค่เราทำได้ 2-3 ครั้งคนไข้ก็หย่อนแล้วครับ
เหร
อ๋อไปยังบ้านขึ้น
ค่ะ
สิไปบ่สิไปหาอันแม่หมู่อยู่
ตรงนี้ตึงมากเลยอาจารย์
ตอนนี้ตึง
อัน
ตึงมากเลย
อันนี้อาจารย์จะ force ฝืนนิดนึง
มากเลยอาจารย์
โอเค
เบาๆนะคะเดี๋ยวเส้นฉีกขาดก่อนอยู่4
ค่ะค่ะ
วัน
นี่ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ถ้าเราประสบการณ์เราก็จะรู้เราจะฝืนได้แค่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อย
อืม
แต่เราไม่ได้ไปทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยไม่ได้แล้วเราค่อยๆ
ฝรั่งนะอาจารย์แบบตึงมากๆยกแค่นี้เนี่ยอุ้ยไม่ได้นะเนี่ยฝรั่งที่หนูนวดอะ
ถูกต้อง
ไม่ได้
ก็ใช้ท่านี้หากินเลยครับ
กลัวกลัวเลยแหละกลัว
เหรอ
เป็นท่าหากินเลยค่ะทำเบาๆ
โอ้โอ้โอ้แค่ยกขึ้นมาประมาณนี้
ถูกต้องครับ
โอ้ย
เส้นนี้เขาหดหมดครับ
ก็ปวดอืม
เออ
อืม
เขา contract
เขาอยู่กับคอมพิวเตอร์มาก
แล้วนั่งอยู่ในท่างอไง
เกาะอยู่อย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ยอุ้ย
นั่งอืม
บ่าก็ไปหมดเห็นไหม
ตึง
อืม
แค่เรานวดเป็นแค่นี้เราก็หากินได้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
นั่นจะมาแก้เนี่ยจะเอาแบบให้หนักๆเลยนะวิธีแก้หลังฝรั่งแขนแล้วขาเนี่ยสำคัญ
จ้า จ้าบ่าก่อน
เออ
เย็น
เนี่ยตึงมากเลยอาจารย์โอ้
คลาย ปล่อยลง
เริ่มโล่งโล่งเบาจ้ะ
เบาไหมเบาไหมเปรียบเทียบกันซ้ายขวา
เอออันนี้หนัก
เห็นไหม
นี่โล่ง
ลองทำข้าง test รักษาข้างนู้นนี่เรา test ไปด้วยรักษาไปด้วยนะ
ปล่อยสบายนะคะไม่ต้องช่วย
คือ ตอนเราปล่อยตามสบายหลับตานะเราก็ใช้ feeling ดูว่าเจอแรงต้านอยู่ที่ไหน กี่องศา เจอยัง
เริ่มเจอแล้ว
เริ่มแล้วน่ะ
เห็นไหมเริ่มเจอแล้วเขาก็เริ่มเจ็บใช่ไหม
อ่าเริ่มเจอ
ประมาณเท่าไหร่บอกเลเวลด้วย
ประมาณอันประมาณ
ประมาณเริ่ม5-6
5-6 แล้วโอเค
5-6 5-6นี่แสดงว่า
กลาง
กองกลางๆที่
กลางๆแล้ว
ๆโอเคพอทนได้ไม่เป็นไร
เราเริ่มเจ็บแล้วใช่ไหม อ๋อพอทนได้
ถ้า8ก็ถ้า9ถ้า10นี่คือทนไม่ได้เลยนะ
แบบจี๊ดเลยนะใช่ไหมเอออย่างเงี้ย
ใช่ทนไม่ได้ ให้คุณแบ่งให้ดีแบ่ง
ครั้งแรกที่อาจารย์ยกขึ้น
เออเออ
เลเวล
แปด
ใช่
ใช่ไหมเหมือนจะขาดเลยใช่ไหม
ปวดค่ะวิ่งขึ้นมาเอว
เออ ถ้าแบบปวดเหมือนจะขาดก็แสดงว่าใกล้สุดเออ
พี่ไม่ต้องช่วยเลยนะคะปล่อยปล่อยตามสบายเลยค่ะ
จ้า ไปตามสบาย relax เลย
เพราะยิ่งไม่ช่วยกล้ามเนื้อเนี่ยตึงแล้ว
เออเออ
ถูกต้องเราจะ feeling ความรู้สึกได้
นี่ถึงนี่แล้ว
ค้างไว้สัก10 วิแล้วก็ค่อยปล่อย
10 วินาทีแล้วค่อยผ่อนลงให้เขาพักแล้วที่สำคัญเวลาที่เขาเกร็งเจ็บเนี่ยเขาจะกั้นหายใจ
อืม
ถ้าเรานาน
เขาเก่งขาตัวเองด้วย
ถูกต้องเขาเจ็บเขาจะเกร็งเห็นไหมที่อาจารย์บอกนะ
เออ ก็เก่งไง
<laughs> เก่งช่วยด้วย
มันเกิด
เงอะเย็กยกถ้าเอาถ้ามันสบายเราไม่เก่งนะเพราะ
ถูกต้อง
เออ
เริ่มมันตึงแล้วเราก็ต้องเก่งไง
เริ่มตึงเขาจะเกร็งแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้เป็นกลไกอัตโนมัติเลยครับ
ใช่ไหม เออ
อัตโนมัติเขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ช่วย <laughs> มันเริ่มเจ็บถ้าเกิดจะ
เราถึงต้องรู้ไงเราถึงต้องรู้เฮ้ยเขาตึงแล้วนะเขาต้านเราแล้วนะเราต้องหยุดนะ
เขาเริ่มเก่งเริ่มเก่งกับเราแล้ว
เราต้องหยุดนะหรือเราต้องเข้าใจแล้วนะไม่ใช่ไปฝืนเขาถ้าเขากำลังตึงอยู่คุณไปฝืนแรงปั๊บขาดเลย
ตอนนี้ เจ็บแล้วใช่ไหมคะ
เจ็บถึงนี่แหละ
ประมาณเท่าไหร่
แค่นี้
ประมาณ6 5 6
เอาปานกลางค้างไว้
เนี่ยตรงนี้ก็เริ่มตึงตึงมาหมดแล้วเนี่ย
ตึงมากตรงข้อพับ
อืม
เพราะกล้ามเนื้อแฮมสตริงไปเกาะตรงใต้เข่าหมด
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นะเพราะฉะนั้นคนบางคนเป็นมากๆจะปวดไปที่เข่าข้อพับเข่า
อืม
วิธีการแก้ก็คือใช้ท่านี้ได้
น่ะร้อนตรงข้อเท้าตรงนี้
เห็นไหมวิ่งไปเลย
อืม
เห็นไหม
แปลว่ามันเลือดลม
เลือดมันโฟลว์ลงไง
มันฟูเหมือนมันร้อนูว
ฟ บอย่างที่อาจารย์บูอก
บอย่างเงี้ยมันวูบวูบนะ
เลือดมันก็เหมือนท่อน้ำมาใช่ไหมมันน้ำเนี่ยจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแต่นี้พอเรายกขาน้ำมันก็ขึ้นไปไม่ได้ ใช่ไหมมันก็กักเอาไว้ พอตอนเราปล่อยลงน้ำมันก็เหมือน
โอ้ขึ้นได้เยอะ
ลากลงมา
ขึ้นได้เยอะ ขึ้นได้เยอะแต่ว่ามันตึงตึงไปตรงนู้นนะ
เห็นไหมเลย เราก็เริ่มเจอจุดตึงจุดใหม่
ใช่ไหมคะ 7 8
นะเจอตึงจุดใหม่
ประมาณ
ประมาณ
ได้
ถอยนิดนึงถ้า 7 8ถอยนิดนึงถอยนิดไม่ถอยลงมาหน่อยก็ได้ให้ถึง 5 6ถ้านั่นก็ได้
อ๋อลงก่อนลงก่อนโอ้ ไม่ได้ขึ้นนะอืม
แต่เบาอ่ะ
หรือจะผ่อนลงก็ได้
อืม
หายใจลึกๆเห็นไหมเวลาเจ็บจะกั้นหายใจลืมหายใจ
ด้วยใช่ไหม
เอาจริงๆครับคนกั้น
พอเจ็บแล้ว
แล้วถึงบอกว่าคนบางทีมีปัญหาความดันหัวใจเราต้องถามต้องตรวจสอบ
เออใช่
เพราะบางทีเขากั้นแล้วเขาจะช็อกได้เหมือนกันบางคนถ้าเป็นเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังด้วยดูสีหน้า ดูการหายใจคนไข้
แล้วส่วนมากขนาดเราเป็นหมอนวดเรายังเป็นเลย
ถูกต้องครับ
เราไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ยืดเส้นยืดสาย
จริงๆมาเช้าๆเราจะสอนท่าบริหารเนี่ย
เช้ามาก็หากินแล้ว
จะบริหารกัน
เช้ามาทำมาหากินแล้วค่ะอาจารย์ลืมบริหารตัวเอง
อืมไม่มีเวลาเนาะ
อันนี้เป็นไงฮะอยู่ที่6 7หรือดีขึ้น
ประมา ณ
ไหนลองหน่อยนึง
ขึ้น โอ้ตอนนี้ตึง
ตอนนี้ตึงเลย ขา
ถึงไหม
ตึง
ก็เริ่มประมาณ70องศา80แล้ว
ก็ได้ขึ้นมานิดนึง
ได้ขึ้นนะปล่อยลงเดี๋ยวทำสักพักนี่ เปล่า
ถ้าเกิดเขามีปัญหามากๆเราก็ทำได้หลายครั้งใช่ไหมอาจารย์
จะลองไหม
ทำได้หลายครั้งค่อยๆ
จะลองไหมแต่ต้อง
เขาจะหย่อนแล้วจะเบาขึ้นเลยค่ะ
เขาจะหย่อนไม่ต้องเป็นต้องกด
ไม่ต้องจำเป็นยังไม่ต้องนวดเลย
ถ้าเกิดกดประตูลมอย่างเงี้ยมัน
ไม่ต้องก็ได้ ไม่จำเป็นก็ได้
ไม่แต่อาจารย์ที่เมืองนอกเขามาชั่วโมงก็อยากจะนวดไทยไง
ก็ไม่เป็นไรแต่เราเทคนิคแก้ได้เร็ว เราเสริมได้หมดเราผสมผสานกัน
แต่ของหนูเดี๋ยวหนูไปบอกลูกค้าคราวนี้เอาเครื่องมือก่อน
โอ้ยนวดไทยไม่ต้องนวดแล้วแค่ยกยกยกอย่างนี้แหละเธอสบาย
ไม่ของนัทที่บ้านนัทมีโต๊ะไงมีก็
อ๋อนี่ก็มี
มันยืดเขาเรียกการยืดกล้ามเนื้อทำให้เราไม่ต้องออกทำให้เราไม่ต้องไปเปลืองแรงมาก แล้วถ้าเรา control ดีๆจะไม่ค่อยบาดเจ็บ
อืม
ไม่เหมือนการนวด
ค่ะ
นวดนี้จะโอกาสตัวเราเล็กด้วยนะ
จ้ะ
ถ้าตัวเราเล็กปั๊บบางคนแขนใหญ่เราก็ต้องใช้ลำตัวไหล่ ดันเอาวางที่ไหล่แล้วดึง
ของหนูส่วนมากลูกค้ามาเพราะน้ำมันมากกว่าชอบนวดน้ำมัน
นวดน้ำมัน
หนูไม่ค่อยได้นวด
ผสมผสานกันได้หมดแหละทุกศาสตร์มีทุก
แต่หนูผสมไง
เทคนิค
ผู้ใดเป็นเอื้อยผู้ใดเป็นน้องเจ้าเท่าใดเจ้า
รู้
40จ้ะ
เว้ยเป็นน้องติ
แก่แล้ว ฮะหนาแก่เนาะเอา 50ซะสั่น
เป็นน้องเหรอ เว้ย
ตัว
ยัง 8 นาทีค่ะอาจารย์
เขา 44 แล้ว
เหลือหน้าตาแล้ว
จ้ะ
ต่อ ได้เป็นไง feeling รู้สึกไง
เขาแล้ว ก็แขนตรงนี้มัน
ยกขึ้นเลยมา
จ้ะ
แต่ก็รู้สึกว่าจะขึ้นได้เยอะนะคะอาจารย์
ประคองด้วย ประคองด้วยค่ะตอนลงก็ต้องประคองเขาเพราะว่าเดี๋ยวขา หลดลวก
เมื่อกี้ได้แค่หน่อยเดียวคราวนี้ขึ้นได้เยอะ
ถูกต้อง
เออเนี่ยได้เยอะ
เห็นไหมเนี่ยดูความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย
เออเริ่ม เออ
เห็นไหมแค่แป๊บเดียวเรายังไม่ได้ทำอะไรองศามากขึ้นแล้ว
ยกได้
ได้ขึ้นมา
เพราะกล้ามเนื้อเขาคลายแล้วครับ
10
แล้วคนไข้ก็รู้สึกโล่งด้วยเบาด้วย
แล้วแล่นขึ้นแอนปะ
แลนแลนแลนหมุนมาหอดนี่แต่มันก็ ไม่ทำอะไร
อันนี้คือได้อันนี้เป็นการยืดด้านหลังนะ
ค่ะ
ต่อไปมาดูยืดด้านข้างก็คือกล้ามเนื้อกลุ่มนี้
ค่ะ
กลุ่มกล้ามเนื้อนี้เกาะจากหัวเน่ามาเกาะที่ตรงนี้เลย
ค่ะ
มาเกาะที่ขาบางคนจะเจ็บกลุ่มนี้
อืม
ค่ะ
เจ็บมาที่เอ็นเขาเรียกกล้ามเนื้อตรงข้อเข่า ทากระเซมนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์กดดูเจ็บไหมเนี่ย บางคนอาจจะมี
เจ็บ
บางคนเนี่ยมีอยู่
อืม
อืม
เขาแต่เป็นระยะแฝง ไม่แสดงอาการให้หนูเจ็บแต่ถ้ามาตรวจเมื่อไหร่เจอ
อืม
คน
น่าเจ็บจี๊ด
ถูกต้องนี่ไงคุณมีอาการอยู่นี่ไงเป็นลำเลยนี่
ตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็มี
อืม
ฟิล
อุ้ยเจ็บอาจารย์จะแนง
นี่ไงไม่ใช่เดี๋ยวอาจารย์
โอ้ยอย่าแรง
เออน่ะจี๊ดจี๊ดเข้าไปเลยเนี่ย
ตรวจให้ไม่ต้องกลัว เนี่ย
อืม
นี่นะ
อาจารย์
อืม
ตรงนี้จี๊ดเออ
ตรวจให้ดู
อืมอืม
อาจารย์จะตรวจให้ดูแล้วรู้ว่าโรค
อืม
มีโรคไม่ต้องกลัวอะไรอาจารย์อยู่
เนี่ย
เนี่ยซากาเซนมาจาก
ซากาเซนแปลว่าอะไรอาจารย์
ซากาเซนเป็นชื่อมัดกล้ามเนื้อ sartorius นะฮะ
อังกฤษหนูไม่ค่อยคล่อง
gracilis แล้วก็ semitendinosus นี่คือมีนี้
เป็นมาต่อช่วงนี้มาเกาะ
ครับมาเกาะตรงนี้ครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายืนเดินกล้ามเนื้อตรงนี้จะถูกดึง เหมือนเชือกมาเกาะที่กระดูกพอกระถูกดึงมากๆตัวนี้จะเจ็บ
อืมอืม
นะครับ
ตรงนี้เจ็บอืม
เจ็บ
วิธีการแก้ดูนะฮะอาจารย์จะยังไม่รักษาตรงนี้แต่อาจารย์จะคลายเส้นกล้ามเนื้อตัวนี้
ตรงนี้
ค่ะ
กล้ามเนื้อตัวนี้ไปคุม
อยู่ห่างเท่าไหร่จ้าอาจารย์ห่างประมาณหนึ่งคืบหรือว่า
ไม่ได้ทั้งหมดได้รอบหมดเลยแต่วิธีการเราดูก่อนว่าตึงยังไงบางทีเราทำท่านี้ก็ได้แบบดูอันนี้ตัวนี้
อ๋อ
ถ้างอตรงนี้อาจจะไม่ตึงมากวิธีการก็ใช้ท่านี้ โอเคนะนี่ตึงแล้ว
ทานนี้ดีกว่า
เออ
ตึงไหม
อืม
ตึงตึงถึงเนี่ย
ตึง ตึงไปนู่นเลยนะ1
อืมอืม
2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ๋อนับแล้วก็คลาย
ประมาณนั้นนี้เรานับให้ดูปล่อย
อืม
ช้าๆองศาถ้าเราสังเกตองศานะ ตึงไหม
ตึงจ้ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คลายไม่ต้องเกร็งช่วยปล่อยตามสบาย ไม่ต้องเกร็ง
อืม
ถ้าเจ็บบอกนะอาจารย์จะ เราอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ control ตรงนี้ ตึงไหม
อืม
ตึงประมาณเท่าไหร่เจ็บเท่าไหร่
อ่า
โอเค
ขึ้นมาอีก
เอาปานกลางเนาะ เอาปานกลางนะฮะก็ คลายเดี๋ยวนะ ผ่อนลง เพราะกล้ามเนื้อตัวนี้มาเกาะตัวนี้เพราะฉะนั้นพอเรายืดกล้ามเนื้อมัดนี้มันจะช่วยรักษาตรงนี้ด้วย
ค่ะ
บางทีหรือถ้าการนวดเขาเจ็บตรงนี้มาก
ค่ะ
ถ้าเรานวดตรงนี้เลยอาจจะเสี่ยงต่อการทำให้บาดเจ็บซ้ำ เราคลายเส้นนี้แทน
ค่ะ
อ๋อ
เพราะกล้ามเนื้อเดียวกัน
อืม
พอตรงนี้หย่อนตรงนี้ก็จะหย่อน
ค่ะ
เข้าใจไหมเหมือนเป็นมัดเดียวกันทั้งหมดอ่ะคุณคลายตรงไหนมันก็มีส่งผลถึงกัน
อืม ค่ะ อืม
จนเขารู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเราค่อยมานวดตรงจุดนี้
ค่ะ
แต่ถ้าหมอนวดไทยเราส่วนใหญ่ไม่เข้าใจถ้านวดตรงเจ็บตรงไหนก็จะอัดกันอยู่ตรงนั้น
ใช่
ซึ่งทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ แล้วยิ่งใช้แรงด้วยแล้วตรงนี้เป็นปมกระดูกเวลากดเข้าไปคุณจะกดเอ็นดันเข้ากับกระดูก ถูกไหมเหมือนก็เอาของแข็งไปกดกับของแข็ง ในกลางมากขึ้น
อืม
เห็นไหมสามครั้งเอง
อืม
โอเควิธีรีแลกซ์อีกอย่างเวลาผ่อนแล้วก็อาจจะเขย่าเบาๆ
อืม
ให้กล้ามเนื้อที่เขาเกร็งตัวนี้คลายได้ ให้เขาคลายเจ็บ โอเคนะไม่ต้องเกร็ง อาจารย์ก็จะ feel resistance ตรงนี้ เห็นไหมกางได้เยอะแล้ว เจ็บไหม
อือฮึ
น้อยลงไหม
น้อยลงค่ะ
เห็นไหมน้อยลงแล้ว
อ๋อก็เหมือนเส้นเอ็นน่ะนะมันยืดเนาะ
ถูกต้องมันหดตัวหลักการก็คือยืดมัน
เราจับเออ ถ้าเกิดเราบี้บี้บี้มันก็ยืดออกอ๋อเหมือนกันแต่นี่
มันก็ยืดได้แต่มันจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ
อ๋อ
การนวดถึงต้องควบคุมน้ำหนักให้ดี หนักมากหนักน้อยคุณต้องปรับแล้วดูความรู้สึกคนไข้เป็นหลักอย่าเอาความรู้สึกตัวเอง
อืม
ส่วนใหญ่หมอมักเอาความรู้สึกอุ้ยฉันคันมันทำแบบนี้ต้องแรง
หนูมือหนักไงเวลาหนูนวดนี้ใช่ไหมก็ลงตามแรงเราเนอะฝรั่งก็ตัวใหญ่อาจารย์ไม่งั้นมันไม่ถึง
อันนั้นก็ปรับไปไม่เป็นไรถ้าเขาคือคนไข้เขาตอบสนองแบบไหนก็ว่ากันไปก็คือยึดเขาถ้าเขาบอกตรงนี้แบบนี้สบายก็โอเคถูกไหม
อืม
ค่ะ
เอาตามเขาถ้าคนนี้อุ้ยฉันขอเบาๆนะโอเคคุณก็ต้อง
ใช่ใช่
นะมันจะไปเกินเขาไม่ได้ อ่ะ
เราต้องเปลี่ยนวิธีละตั้งแต่นี้ไป
บางคนใช้ศอกใช้เขา
เอ
เขาให้เขา
อ ตึงไหมนี่เกือบเก้าเห็นไหม
ตึงตึงจ้ะตึง
ค่ะอาจารย์ไปได้เยอะแล้ว
ได้เยอะขึ้นแล้ว เห็นไหม
แฟนหนูแฟนพี่กลัวหมอนวดอีกคนนึง
ตัวนี้ดูใหม่ครับ ทีนี้พอเรายืดมัดนี้เสร็จแล้วเราลองมาคลำตรงนี้ดู
แกเอายิ่งเอายิ่งลงแรงบอกอ้าวเขาเก็บแล้วใช่
เจ็บไหม
เริ่มดีขึ้น
ไหมยิ่งลงแรง
เห็นไหมเจ็บน้อยลงละ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
เห็นไหมเจ็บน้อยลง
อืม
ตอนแรกจี๊ดเลยเนี่ย
แล้ว
อืม
โดนสัมผัสอะเนาะ
เนี่ย
ค่ะ
ก็ทฤษฎีก็คือมันเป็นมัดเดียวกัน
เมื่อกี้ออกอาจารย์แค่ไปหน่อยเดียวเจ็บแล้วตอนนี้มันไปถึงก้อนแล้ว
เรา ใช่ ไม่แล้วเนี่ยเราคลึงตรงนี้เจ็บน้อยลงแล้ว
มันมัดถึงไหนอาจารย์มัดที่ว่า
มาเกาะนี้เลยค่ะนี่ไง
มัดจากนี้ถึงตรงไหนถึง
ไม่มันหัวหนาวเลย
มันหัวหน่าว
หัวเน่า
หัวหนาวเลยแผงใหญ่มานี่เลยแล้วมาเกาะ
เลย วิ่งมาเลยค่ะ
เหรอ
บนนี้
อืม
เส้นนี้เป็นเส้นเดียวกันทั้งหมด
อ๋อ เส้นเดียวกันทั้งหมดแต่ถ้าเราเปิดประตูลมมันจะช่วยได้ไหม
ประตูลมช่วยให้เลือดเลี้ยงทั้งหมดแต่กล้ามเนื้อต้องรักษาที่เส้นแต่ละเส้นด้วย
แต่
อันนี้อาจารย์ส่งไฟล์ไปให้เขาเรียนบ้างหรือเปล่า
เข้าใจไหม
ยัง
ดูมั่งบางทีดูมันก็ไม่
ไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม
ยัง
เอา
จะส่งไปก็อยากลิงก์
แล้วลองข้างนี้ดูสิ
ยังไม่ได้ลิงก์ไม่ได้อะไรหนูเข้าไป YouTube เว็บของอาจารย์มันก็เข้ากับ YouTube ไปหมด
อืม
แล้วโรงเรียนก็ไม่รู้ว่ากี่โรงเรียนแล้วส่ง
อืม
ยังไม่ได้ส่งให้
ยังไม่ได้ส่งใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปเห็นลิงก์อาจารย์ที่ให้ไปอ่ะเดี๋ยวเข้าใจหมดเลย
เดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้
หนูก็เรียนมาก่อนมาด้วย
เพราะว่าจะต้องแบ่งกายวิภาคแบ่งอะไร
ที่หนูดูมากที่สุด
ลองดูนะคะเดี๋ยวเจ็บไหม
ก็ยังชั่วแต่ก็รู้สึกอยู่
ยังมีอยู่ไม่เป็นไรทีนี้พอเราเริ่มจับได้แล้วสมมุติเราคลายแล้วเราก็เริ่มมานวดเบาๆตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะนวด
มือเบาๆ
สิ
เบาๆเองไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องไปกดจุดแบบ
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
อืมตรงนั้นจี๊ดตรงนั้นจี๊ดเลย
ใช้แค่ 10 อาจารย์ใช้แค่ 15ใช่ไหมคะ
15
อ่าฮะเหลืออีกแป๊บหนึ่ง
เอานะ เดี๋ยวอาจารย์ก็คลายเบาๆคลายให้กล้ามเนื้อให้เลือดมันไหลเวียนตรงนี้
ค่ะ
ที่หนูสนใจที่สุดที่ดูมากๆนะคือว่าแก้จุดแก้อาการ
ค่ะแก้การรักษาที่อาจารย์สอนเป็นเทคนิคทั้งนั้น
นี่แหละ
นี่แหละไอ้ สามีพี่นะมันปวดแกปวดมากเลย เปิดดูเลย ปวดจะทำยังไงทำไม่เคยทำด้วยนี่
ก็เปิดอาจารย์ก็ตรงนู้นก็เร็วโอ้ยดูไม่ทันรี กดอีกดูอีกรอบ YouTube
save ได้
ทำไม่เป็นไม่เคยนวดเลยแหละแต่ว่า
save ไปไว้ได้แล้วเราก็เปิดจะได้ไม่ต้อง นั่นเราสามารถบัง
10โรคอาจารย์ชอบมาก
save